ใครที่กำลังรอคอย AION UT อยู่นะครับ อยากเห็นตัวจริงเนี่ยแน่นอนครับวันจันทร์นี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่งานมอเตอร์โชว์นะครับเขาจะมาเปิดตัวแล้วนะสำหรับ UT นอกจากนี้เนี่ยยังพารถ MPV M8 มาเปิดตัวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นขุมพลัง PLUG IN HYBRID ไอ้เจ้า MPV M8 คันนี้นะครับต้องบอกว่ามันจะเป็นคู่แข่งของ DENZA D9 นั่นเองนะฮะซึ่งเครื่องยนต์ของ M8 คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ GAC สี่ ที จี ดี ไอ นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพสูง ซึ่งก็เป็นเจเนอเรชันที่ สองจุดศูนย์ ส่วนความจุถังน้ำมันจะจุได้ หกสิบห้า ลิตร แล้วก็มีที่นั่งอยู่ เจ็ด ที่นั่ง ให้พลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลวัตต์ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ตัวรถนั้นมีความยาว ห้าพันสองร้อยสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร โครงสร้างในการปกป้องของตัวรถเนี่ยก็ได้รับคะแนนสูงสุด สีภายนอกตัวรถเนี่ยก็มีให้เลือกอยู่ สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Beige White Imperial Gold แล้วก็ Classic Black ส่วนยางเนี่ยจะเป็น สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ไฟหน้ารถนะครับก็จะเป็นแบบไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมปรับความสูงอัตโนมัติด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี Follow Me Home นะฮะบวก Adaptive Driving Beam นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมี อี เอส พี มาให้ มีระบบควบคุมการขึ้นทางลาดชัน และก็มีระบบควบคุมการลงทางลาดชัน เอช ดี ซี นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆครับของ GAC M8 MPV Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ก็คือวันจันทร์ที่ถึงนี้นะฮะ ก็จะมีการเปิดตัวพร้อมกับ AION UT นั่นเองนะครับ ซึ่งใครอยากไปดูตัวจริงเนี่ยไปดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นวันรอบสื่อนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็อาจจะถ่ายรูปมาให้ดู หรือไม่ก็จะไลฟ์สดให้ดูทางช่อง YouTube นะฮะ เกี่ยวกับการเปิดตัวของ AION UT แล้วก็เจ้ารถ MPV M8 คันนี้นะครับ ซึ่งการมาของไอ้เจ้ารถ MPV M8 คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงนะฮะกับเจ้า DENZA D เก้า นั่นเองนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยอยู่ที่คุณมองนะว่าชอบแบบไหนนานาจิตตังนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเอามาเปิดขายจริงเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยจะสู้เจ้า DENZA D เก้า ได้ไหม ก็ต้องดูอีกนะฮะว่ายอดเจ้า DENZA D เก้า นั้นมีเยอะแค่ไหน ซึ่งราคาระดับนั้นเนี่ยเป็นล้านล้านเนี่ยแน่นอนครับมันก็มีกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มนะ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูราคาของ M8 คันนี้นะครับว่าจะเปิดที่เท่าไหร่ จะเปิดสูสีกับไอ้เจ้า DENZA D เก้า หรือไม่ หรืออาจจะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า รวมไปถึงนะครับราคาของไอ้เจ้า AION UT ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนเจ้า AION UT ก็ต้องมานั่งรอลุ้นนะครับว่าเขาจะเปิดราคาเนี่ยมาที่เท่าไหร่ เปิดมาแล้วเนี่ยราคาจะว้าวหรือเปล่า ว้าวแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดราคาดีเนี่ยมันก็มีสิทธินะที่มันสามารถสู้กับไอ้เจ้า บี วาย ดี Dolphin ได้แบบเต็มตัว แต่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยราคามันว้าวแบบสูงขึ้นไปเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องมานั่งรอดูอีกทีนึงเนี่ยว่าเขาให้เนี่ยสเปครถมาแบบไหนมีอะไรให้มาเยอะบ้าง และอีกหนึ่งคันในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi X-Force เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถนะที่น่าจับตาดูเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ได้เปิดตัวเปิดราคามาแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมแล้วก็มี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert มาให้นะไอ้กล้องแจ้งเตือนมุมอับสายตาด้านหลัง ซึ่งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ น่าจะมีในรุ่นเริ่มต้นมาให้ ก็ถือว่าให้มาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Mitsubishi X-Force สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ อยากให้ช่องโตกว่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อช่องนี้จะได้โตไปกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ